มาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ภูมิด้วย
สวัสดีน้องๆครับ สวัสดีน้องๆนะครับ
ค่ะ
มาโรงเรียนโปรดเลยแล้วนะครับ แวะเวียนมาหลายรอบจริงๆนะครับ
อืม
ชื่นใจเวลามาโรงเรียนนี้นะฮะ
ค่ะ ทำไมล่ะคะ
น้องๆน่ารักครับเนี่ยแถวหน้าเนี่ยน่ารักไปเชือดแถวชายแดนทั้งนั้นเลยฮะ
โอ้ อย่าทำอย่างนั้นแน่นอนค่ะโรงเรียนนี้น่ารักอยู่แล้ว แล้วเรามากันที่โรงเรียนอะไรคะ
โอ้โห
นี่เสียงดังฟังชัดแค่ได้ยินเสียงนะคะ ก็รู้แล้วว่าน้องๆที่เนี่ยเขาไม่ธรรมดาค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ โดยเฉพาะทีมของพี่เนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ นะฮะ
เดี๋ยวจะได้รู้กันแล้วก็ต้องรอเอาใจช่วยด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้โจทย์รักสนุกมากๆเลยค่ะ โจทย์รักของเรามีอยู่ว่า
ครับ
ระหว่างหนุ่มสาวไฮโซ
ครับ
กับหนุ่มสาว OTOP
อย่าชี้มาทางนี้
อย่างไหนจะน่าสนใจกว่ากันค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองทีมก่อนดีกว่านะครับนี่เอาทีมของพี่ก่อนแล้วกันนะ
แหมรู้สึกสนใจเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย
หัวหน้าทีมนี่สเปคเลย
ยิ้ม
ขาวสวยหมวยเอ็กตัวเล็กดัดฟันนะเนี่ย
เดี๋ยว
เอ้าลุกขึ้นมาปรบมือเพื่อนๆหน่อยนะครับ
มาเลยค่ะ
ทีมชายไทยไตรมิตรครับ
มาดูอีกทีมหนึ่งกันบ้างนะคะ แนะนำตัวพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว แนะนำตัวเลยค่ะ
พวกเรา Lesson 1 is love.
เอาล่ะกัปตันทีมขึ้นมาจับแผ่นป้ายเลยดีกว่านะครับว่าจะได้หัวข้ออะไรนะฮะ
มาเลือกหัวข้อกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
เดินตรงมาเลย
จับครับ ปุ๊บ วันนี้กลัวไหมคู่แข่งของเราหนุ่มแก๊งนั้น
เฉยๆกะโหลกกะลาปลากระป๋องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
และปิ๊งปิ๊งบ้างไหมมีน่ารักบ้างไหมคนนั้น
ดูหน้าดิอะไรบ้านนอก
ให้เรียกคะแนนจากหนุ่มๆทั่วประเทศที่ตอนนี้กำลังปิ๊งปังเราอยู่
100% อ่ะจริงๆ ถ้าเปิดเข้ามาหาหนูหมดเลย
เอาเฮ้ยถ้างั้นเตรียมตัวการ present ได้ครับชายไทยไตรมิตรไฮโซ
หนุ่ม OTOP หนักใจไหมเนี่ย
สบายสบายครับสบายสบาย
สบายๆสไตล์หนุ่ม OTOP นะ ตอนนี้เดี๋ยวให้เรียกคะแนนจากคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะว่าหนุ่ม OTOP เนี่ยดียังไงมีทีเด็ดอะไรมาสู้เขา
สำหรับพวกผมก็พอเพียงครับรักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับพวกผม
นิดนึงใส่ลีลาหน่อยเอาน้องแอลอย่ายอมอย่ายอมใส่หน่อยใส่หน่อย
ตอนนี้เราต้องมาพบกับกุนซือความรักนะคะ ที่มีความคิดเฉียบคมอยู่เสมอมาฝากเราค่ะ นั่นก็คือคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์นั่นเองค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอเชิญค่ะ
ทีมวันเดอร์เกย์ของเราน่ารักไหมครับ
น่ารักครับ ไม่รู้เขาจะเอา Hi So หรือ OTOP
นี
เดี๋ยวล่องฟังครับไอเดียเลิศๆทั้งนั้นคุณหมอครับ
ถึงเวลาแล้วค่ะพี่ภูมิ
ดีครับ Ladies first หรือว่า Gentlemen ก่อนดีครับสาวๆก่อนกันแล้วกันนะปรบมือให้กับ แก๊ง ชายไทยไตรมิตรครับ
อ่ะข้อแรกก่อนเลย รสนิยมในการแต่งตัว สมัยนี้อะไรเอวสูง ขายาว OTOP ไม่มีอ่ะผ้าถุง ขอกระเช้าไม่ใช่ เออ ไม่มี นี่ลงท้ายเลิศเวอร์ เออที่สองบ้านรวยมีรถขับ โทรศัพท์ถ่ายรูปได้ อันนี้อะไรดอดตู้เหรอ ไม่ไหว ไม่ไหวสัญญาณขาด นี่ข้อสามมารยาทผู้ดี นี่ทำงานบริษัทไฮโซกระเป๋าหลุยส์วิตตองอะไรอย่างเงี้ย
ข้อสี่นะก็คือไม่กระจอกและน่ารัก ไม่กระจอกก็คือมีเงินใช้รวยฟุ่มเฟ้อฟู่ฟ้าแต่ว่าน่ารักนี่ใส่ big eye แอบเบลฮาราชิกุฮิคารุสุกะมาก ก็ถ้า เป็นไฮโซก็จะแบลแบลน่ารักแบบนี้นะ ข้อห้าก็คือเล่นน้องบายน้องบายแบบชมพู่อาริยา น่ารักแบลแบลตาโตโตอย่างนี้นะคะอย่างนี้ นะคะ มันไม่เหมือนพวก OTOP พวก OTOP จะเล่นพวกแบบตุ๊กตากะลาแบบเหลาเป็นหัวเป็นอี ไม่ได้
โหหนุ่มสาวไฮโซออกมาข่มขวัญคู่ต่อสู้กันขนาดนี้
ครับ
หนุ่มสาว OTOP ก็มีดีมาบอกเหมือนกันค่ะ
ถูกต้องครับอ้าวเชิญมาเลยดีกว่าครับมา
เชิญเลยค่ะ
พวกผมเนี่ยเป็นพวก OTOP ผมก็ต้องเป็นพวกพอเพียงครับความรักของผมก็พอเพียงเหมือนกันครับเช่นรักน้อยๆรักนานๆครับ ส่วนข้อสองอ่ะไม่หรูหราสำหรับผมมันก็ ชิลๆครับมันก็เป็นอะไรที่ธรรมดาเรียบง่ายแล้วก็สามารถ ใช้กับชีวิตประจำวันได้ไม่ต้องยุ่งยากเหมือนพวกไฮโซครับแล้วก็ พวกไฮโซเนี่ยพอไปกินข้าวนอกบ้านในครอบครัวก็จะไม่มีความรักความสามัคคีนะครับเราก็ต้องเหมือนพวก OTOP ที่ทำข้าวอยู่บ้านทำข้าวอะไรกินแบบพอเพียงครับ สำหรับคน OTOP อย่างผมเนี่ยการมีน้ำใจเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้ประเทศชาติแล้วผู้คนก็มีความรู้สึกดีๆและเอื้อเฟื้อต่อกันนะครับมีความซื่อสัตย์ผมว่าความซื่อสัตย์สำหรับ การเป็นคน OTOP อย่างผมพื้นๆบ้านๆมีอะไรมากผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับส่วนคนไฮโซเนี่ยมีแต่การโกงกินโกงหุ้นมีการเอาเปรียบ ผมคิดว่าความซื่อสัตย์สำหรับคน OTOP นั้นดีกว่าไฮโซครับขอบคุณครับ
มาคุยกับน้องๆดีกว่านะครับนี่ดูซิว่าน้องๆที่นี่เนี่ยอยากจะได้สาวๆแบบไฮโซหรือ OTOP
ก็ OTOP นะครับ
แล้วอยากได้สาว OTOP ครับ
ครับบ้านๆเวลาสินสอดเรียกตัวอย่างเงี้ย
ทำไมอะครับ
ก็แบบไม่ต้องมามากร้อยล้านอะไรพวกเนี้ย ก็เบาๆก่อน เบาๆไว้ก่อนก็แบบ อยู่แบบธรรมดา ถึงเราจะมีมากไปมันก็ไม่ดีฮะ
อยากได้แฟนเป็น OTOP หรือไฮโซ
ไฮโซครับ
ทำไม
เพราะผู้หญิงที่ใช้ของหรูๆครับ
งั้นเราฟันธงแฟนต้อง
ไฮโซครับ
โอเคครับ เงินนี่เป็นปัจจัยสำคัญนะพี่โน้ตนะ
อืม
เราอยู่แบบไม่มีเงินเนี่ยใครที่คิดว่าอยู่ได้นี่พี่ว่าดีไม่ดีต้องกลับไปทบทวนใหม่นะครับ
ใช่หลายๆคนบอกว่าเงินเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในชีวิตนะคะแต่ว่าจะจริงหรือเปล่าแล้วไฮโซกับ
ครับ
OTOP เนี่ยจะมีดีอะไรกันบ้างต้องมาปรึกษากุญซือท่านนี้เลยค่ะกับคุณหมอพันศักดิ์นั่นเองค่ะ
เอาปรบมือดังๆครับน้องครับ
เริ่มต้นก่อนเลย ถ้าพูดถึงเรื่องความรักก่อนนะ ความรักนะ เวลาความรักเนี่ยมันจะมาเปิดประตูหัวใจเราเนี่ย มันไม่เลือกหรอกที่รักมักที่ชังร่ำรวยหรือยากจน ถึงเวลาถ้าเกิดคนคนนั้นเข้ามาในชีวิตเนี่ย ไม่ว่าเธอจะไฮโซสูงสุดฟ้าแล้วเราเป็นหมาวัด หรือเป็นสุนัขประเภทมองเห็นเครื่องบินแอร์บัส380 แล้วก็เลียน้ำลายแผลบๆก็พยายามที่จะตะกายขึ้นให้ได้นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราสูงสุดอยู่เลยนะครับ วันดีคืนดีเราเกิดไปนะครับไปหาเสียงในชนบทนะเกิดเป็นนักการเมืองชั้นดำนะไปหาเสียงปิ้งขึ้นมาโอ้สาวคนนี้เราก็อาจจะชอบก็ได้ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้นะต้องบอกน้องๆก่อนเลยว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยเมื่อคนคนนั้นก้าวเข้ามาในชีวิตเนี่ย น้องจะลืมนึกไปเลยว่าสวยหล่อไฮโซ OTOP หรืออะไรแต่พอเข้ามามันปิ๊งเลยเข้าใจไหมครับแต่หลักการสำคัญที่สุดก็คือไม่ว่าเราจะเป็นไฮโซหรือจะเป็น OTOP ขอให้เราอย่าดูถูกซึ่งกันและกัน ถ้าเราเป็นคนซึ่งนะครับในกลุ่ม OTOP เราก็จะไปมองว่าไฮโซเขาฟุ้งเฟ้ออาจจะมีบางส่วนเขาฟุ้งเฟ้อ แต่ส่วนที่ดีๆเขาก็มีเยอะจริงไหมครับ หรือถ้าเกิดเราอยู่นะครับเป็นคนร่ำรวยแต่งตัวนะครับอะไรต่างๆที่แพงมหาศาลเนี่ยเราก็อย่าไปดูถูกว่าคนจนนั้นเขาจะไม่มีโอกาสดีในอนาคตใช่ไหมครับเราเห็นตั้งเยอะแยะที่เศรษฐีกลายเป็นยาจกและยาจกกลับมาเป็นเศรษฐีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องหาคู่ชีวิตของเราจำไว้ครับ เราหาคนที่ดีเราหาคนที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมและเข้ากับเราได้แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ ต้องเข้ากับพ่อแม่เราได้ด้วยถึงคนนั้นพ่อแม่เราอาจจะไม่ชอบระยะแรกแต่ถ้าเกิดเป็นคู่เราจริงเราพยายามปรับตัวเข้าหากันโดยไม่มีอะไรมาขีดขั้นในที่สุดนะครับเราก็จะเป็นที่ยอมรับของสังคมครอบครัวและต่างๆและแบบนั้นไม่มีขีดขั้นครับระหว่างไฮโซหรือ OTOP ครับ
รักคืออะไร